นทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ทำอะไรก็สวยคือราศี มีคนถูกนะครับ ตุลครับ
ทำอะไรก็ซวยทำอะไรก็มีเคราะห์อ้อมันเป็นอย่างนี้ เราจะได้ตั้งสติต่อไปว่าจะได้ระมัดระวังกายระมัดระวังใจเป็นมาตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วและจะสิ้นสุดที่ปลายพฤษภาคมปีนี้ก็เหลืออีกไม่กี่วันเนื่องจากว่ามีดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมรณะกับเดือนชะตามาตั้งแต่พฤษภาคมตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั้นเกณฑ์โหราศาสตร์กล่าวอย่างนี้ครับจันทร์กับชีวาเป็น8อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ร้อนใจไม่สบายใจถูกเข้าใจผิดไปหาหมอก็รักษาผิดพลาดและที่สำคัญในขณะนี้ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์กำลังโคจรเป็นมรณะอยู่ในเรือนชะตาแต่ตัวเองก็เป็นมรณะแต่ว่าตัวเองได้ชดใช้กรรมเก่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบตกกระไดพลอยโจรผิดพลาดเสียหาย ผิดหวัง หรือเคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น มิแลเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยขอให้อดทนและต่อสู้ถ้าเกิดว่าจะทำการค้าหรือขยับขยายช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งลงทุนใหญ่ๆประคับประคองให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีตุลทำอะไรก็สวยฟันธงครับ
เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าใครที่มารายการนี้อาจารย์ลักษณ์จะไม่รู้ว่า
ครับ
ในราศีนี้
ใคร
ครับ
แขกรับเชิญเป็น
มา
ครับ
ใครอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับพี่ต้นครับ
มันก็เป็นเรื่องจุกจุกจิกจิกครับพี่ที่มันแบบว่า
กวนใจ
ก็ไม่กวนเท่าไหร่ บางเรื่องก็ ต้องหลังไมค์เลยอ่ะ
เหรอ
โอ้จริงๆวันนี้ต้องหลังไมค์เลยนะมัน
เหรอ
โทรหาเพื่อนเนี่ยเพื่อนขำเลยไอ้เรื่องเดียวเพื่อนขำเลยเพื่อนขำเฮ้ย มึงโดนด้วยเหรออย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริงๆต้องหลังไมค์เลยแบบ
มีลงทุนอะไรไหมพี่ต้นต้องระวังเนาะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะไม่มีฮะ
งั้นหยุดก่อนช่วงนี้ก็สต็อปรับละครไปดีกว่าพี่
ฮะ ผมก็พยายามสวดมนต์ไม่ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีโปรแกรมจะลาสิกขาด้วยอะไรด้วยอะไรสิ้นปี
โอ้โหพี่หนู
อ๋อเหรอสาธุ
สาธุ
อนุโมทนาเลยค่ะ
อนุโมทนาครับ
ครับ
อนุโมทนาเลย
พี่ต้น
เดี๋ยวดูตาราง
พี่
ครับ
เวลางานครับ
ตอนนี้ละครเคลียร์หมดแล้วยังมีกี่เรื่องคะ
ก็
แล้วเขาก็เยอะเหมือนกันนะพี่ต้นเนี่ย
เหลืออยู่ 2-3 เรื่องถ่ายอยู่ 2-3 เรื่อง
ก็เก็บให้หมดเก็บละครนี้ให้หมดเนาะ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็จะได้ว่างๆ
แต่ว่าไอ้เรื่องจุกจุกจิกจิกก็แบบ โอ้โหแบบมัน
มัน
เล่านี่ขำเลยนะประชาชนนี่ขำแต่ผมนี่เศร้าเลยนะ
เหรอ
จริงเหรอ
จริงอย่างนั้นเลยนะครับ
แต่พี่ต้นรับมือยังไง
มันมีอย่างนึงครับ อะไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องจริงมันจะเป็นเรื่องจริงวันยังค่ำ ถ้าเป็นเรื่องที่เราทำถ้าเป็นเรื่องที่เราทำเราเป็นนายวันหนึ่งมันจะกลับมาเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่มีอยู่จริงเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าเราไม่ได้ทำความจริงจะปกป้องเรา
จะเร็วหรือช้า เอาอย่างนี้ชาวราศีตุลท่านอื่นๆถ้าหากว่ากำลังใจถดถอยนะ
ครับ อืม
ไม่ได้เข้มแข็งฟังที่พี่ต้นพูดเนี่ยกำลังใจขอให้กำลังใจมาแล้วก็มีสติเหมือนที่พี่ตุ๊กเมื่อกี้บอกเราสมทบกันเข้ามาด้วย
อืม
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ธรรมะดีที่สุด
นี่ไง
สาธุจริงๆครับ
ไม่มีอื่นใด
ไม่มีอื่นใดเพราะธรรมะคือธรรมชาตินะครับพระพุทธเจ้าตรัสมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นเลยนะฮะ
ก็เลยต้องมี
มาเลยเป็นการมากระทำของเราเองนี่แหละนะครับ มีเหตุและมีผล
ครับ
อ้าวสิ่งที่มอบให้นะครับ นั่นก็คือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑนะครับ ก็พิธีวัด
ครับ
บัวขวัญนี่เองนะครับ แล้วก็จากสถาบันพยากรศาสตร์นะครับ เหรียญเทวดาพระฤหัสอันนี้ก็พุทธคุณเทวคุณก็เรื่องเกี่ยวกับเปลี่ยนแปลงจากร้ายให้กลายเป็นดี
ครับ
ขอให้ความดีที่พี่ต้นจะสร้างขึ้นเนี่ยปกป้องพี่ต้นตลอดไปครับสาธุ
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณพี่ต้น
ครับผม
ครับ
ตอบถูกไปตั้ง8คนนะคะคุณคะ มากันแบบมาเป็นหมู่คณะเลย
เพราะว่าพี่ต้นนี่รู้ตัวไง
แต่ไม่มีใครตามพี่ต่ายเราทันค่ะเพราะได้ไปตั้ง2ข้อ เอาอย่างนี้ค่ะ พวกรุ่นน้องนะคะอ่ะรุ่นพี่ก็อยู่ข้างบน
อ้าวมาเลยไปไหน
ดูดิแต่ละคนอยู่ก็ยังหลังดิเหมือนก็เป็นรุ่นพี่ไหมเอาอย่างนี้ก่อนที่เราจะมอบเงินขวัญถุงให้พี่ต่ายไปนะฝากผลงานของแต่ละคน เริ่มที่น้องปังก่อนก็ได้
ให้ไปดูนี่ดีกว่าสนามฟุตบอลผมครับผม
นึกว่า
นึกว่า
เรียบทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์
ครับ
แล้วป๊อปล่ะป๊อปล่ะ
คริสต์มาส
ป๊อปล่ะ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีครับ แล้วก็แค้นเสน่หา
ครับพี่ทันละครับพี่ทันละครับ
ฝากศีลห้าคนกล้าท้าทำด้วยครับ
ได้ค่ะ
ครับก็ที่เฮือนหลวงพ่อบางครับผมหรือว่า The Old Town นะครับตอนนี้
ผมเคยไปแล้วแพงมากเลยครับผม
โรงแรมพี่เหรอ
ของแกแหละ
อ๋อ
เอาเล่นไปเที่ยวกัน
พี่ต้น
ผมก็ถ่ายละครครับ ก็ลูกทาสต้อง fitting ไป
จ่ายค่ะ
ฝากร้านทัสไฟบายเป็นพัก
ได้สบายไปเป็นพักดีเชียงใหม่กับเจ้า
เชียงใหม่นะคะ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องสาวพระเพ็งด้วยค่ะกำลังถ่ายทำอยู่ อยากให้ติดตามด้วยค่ะ
ไม่มี
แล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยค่ะ เกรียนฟิกชั่นค่ะ
ไอซ์ล่ะคะ
ไปดูยังครับ
นะครับ
เกรียนฟิกชั่น
เดี๋ยวไปดูน้องเขาครับผม
น้องไอซ์เวลายิ้มมาอุ้ยโลกสดใสมากเลยไอซ์
ขอบคุณค่ะ ของไอก็มี ATM 2 ค่ะคูเวอร์รักเออเรอค่ะ ภาค 2 ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีหนังอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยครับเฮ้ย
นี่ก็ฝากละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะ แล้วก็ Six Sense แล้วก็ฝากกระเป๋าเดโคพาชด้วยค่ะ
เนาะช่วยร่วมกันทำบุญ
เดโคพาชนี่ทำบุญล้วนๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ของพี่พีทฝากรถ UTV
ครับก็ปีนี้มีแข่ง 51 race นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเพราะว่าแข่งทุกรายการเลยแล้วก็ฝากรถเพอร์ลิสไปด้วยแล้วกันครับ
ครับผมฝากกันเยอะแยะเหลือเกินนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไม่มีเวลาที่เราจะลาคุณผู้ชมแล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย AIS 3G ค่ะ เอามาดูกันนะคะ 10,000 บาทเงินขวัญถุงเป็นของพี่ต่ายค่ะ AIS 3G ค่ะ
รับไปเลยนะฮะไม่ต้องไปจับอะไรกับใครนะ
ค่ะไม่ต้องจับเลย
ตอบถูกสองข้อก็รับไป
พี่คะหนูขอร่วมสมทบทุนกับพี่เวลาไปกับเชียงใหม่กรุงเทพนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เพิ่งมาเลยนะมาถ่ายรายการเรา
ต้องบอกว่าขอบคุณผู้ร่วมรายการของเราทั้ง 12 ราศี 12 ท่านว่างๆมาอีกนะคะ โดยเฉพาะพี่ปังนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงท้ายนะครับอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
อ้าวเจออาจารย์รักเรียบร้อยแล้วต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าอาทิตย์หน้าเช็คดวงกับเราได้แม่นแม่นพี่ต้นอาจารย์ลักษณ์แม่นแม่นลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฤกษ์งามยามดีประจำเดือนมิถุนายนฤกษ์ดีเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม เป็นวันที่ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้าย จากราศีพฤษภสู่ราศีมิถุน วันดังกล่าวนี้ก็เหมาะที่จะขึ้นบ้านใหม่ออกรถใหม่ หรือทำกิจกรรมกิจการต่างๆ ที่เป็นสิริมงคล และก็ขอเรียนเชิญท่านไปร่วมพิธีเจริญมหาพุทธมนต์นพประเคราะห์รับส่งดาวพฤหัสบดีที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป และที่สำคัญนะครับ ในวันที่ 29 พฤษภาคมเนี่ย เป็นวันที่ใครป่วยเจ็บสุขภาพไม่ดี ให้ไปเขียนแผ่นทองอธิษฐาน ได้ที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี ผมจะรวบรวมแผ่นทองอธิษฐานนี้ไปหล่อองค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจที่จะประกอบพิธีเททองในวันที่ 2 มิถุนายน ที่วัดสารลอยจังหวัดนครราชสีมา วันที่ 8 มิถุนายนนะครับ วันนี้เป็นฤกษ์ดี double 1วันที่ 8 มิถุนายนเป็นฤกษ์วันของเงินจากพระจันทร์ วันนี้นั้นคุณควรทำอารมณ์ให้ดี คิดให้ดี วันนี้นั้นกิจกรรมกิจการในที่เกี่ยวข้องกับของใช้ของบริการจะประสบความสำเร็จ คือวันที่ 8 มิถุนายนเนี่ยถ้าเกิดใครใช้ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ในการเจรจาต่อรองธุรกิจทางการค้า เปิดตัวสินค้า หรือออกรถขึ้นบ้านใหม่จะเป็นมหามงคล โดยเฉพาะในวันที่ 8 มิถุนายนในเวลา 11:29 น.ถึง 11:39 น. 10 นาทีตรงนี้เป็น 10 นาทีทองมงคล ถือว่าเป็นฤกษ์มหาเศรษฐีเอาละครับ ขอให้คุณใช้ดวงฤกษ์นี้ประกอบกิจให้ชีวิตประสบความสุขความสำเร็จในช่วงครึ่งปีแรกฟันธงครับ
โพลิพัทจัดให้